ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้
เนื่อง
แม่ แม่ตื่นทำไมจ๊ะ
แม่ฝันร้าย แม่ฝันเห็นนิดร้องไห้ ร้องเหมือนน้ำตาเป็นสายเลือดเลยลูก
แม่ไม่ร้องแม่แม่ไม่ร้องนะฝันร้ายอาจจะกลายเป็นดีก็ได้นะแม่นะ แม่ไม่ร้องแม่ไม่ร้องนะ ฝันร้ายจะกลายเป็นดีนะแม่นะนะ โอ้โห
โอ้ ไปไหนของมันวะ เสียเวลาจริงๆเลย อ่ะ ไอ้นั่นใช่ไหมนั่นน่ะไม้
ไม่ใช่ขอรับ
เจ้าประคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยคุ้มครองลูกนิดให้ปลอดภัยด้วยเถิด
ลาก่อนนะจ๊ะพี่เสียม
นิด นิด แม่ อย่าทำอย่างนั้นนะลูก
แม่จ๋า
อย่านะลูก อย่าทำอย่างนั้น
แม่ อย่าทำแบบนี้นะ อย่าคิดสั้นสิ กลับบ้านไปกับฉันเถอะนะ
ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือน